คือ exosome เนี่ยมีคนถามหมอมาเยอะมากเลย แล้วก็มันดังมาก คือในอินเทอร์เน็ตเนี่ยยิงโฆษณากันเยอะแยะเลยนะคะ exosome เนี่ยมันมีอยู่ในเซลล์ของเราค่ะ มันคือ cell modulating โมเลกุล คือมันมีหน้าที่ในการส่งสัญญาณควบคุมทำนั่นทำนี่ แต่ว่าไม่ใช่ว่าทุก exosome จะแบบทำหน้าที่เหมือนกันนะคะ มันจะมีหน้าที่ในการแตกต่างกัน ในแง่ของความงามค่ะ เราเอา exosome มาใช้ในเรื่องของผิวส่งสัญญาณต่างๆนะคะ แหล่งที่มาของ exosome เนี่ยมันมาได้จากหลายที่เลยเนาะไม่ว่าจะเป็นจากคนก็ได้ จากสัตว์ก็ได้ จากพืชก็ได้ขึ้นอยู่กับเทคนิคเลย ทีนี้เวลามันส่งสัญญาณมันทำอะไรหนึ่งเลย มันลดพวกฝ้ากระนะคะลดการผลิตเม็ดสีนะคะลดพวกริ้วรอยต่างๆ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน กระชับรูขุมขนนะคะ รวมไปถึงพวกแบบว่าทำให้fine line ต่างๆ ลดลง แล้วก็skin texture ดีขึ้น แต่จะใช้ exosome เนี่ยหมอแนะนำว่าให้ปรึกษาคุณหมอนะคะ เพื่อที่จะดูว่าที่เราจะใช้เนี่ยมันเหมาะกับผิวของเราหรือเปล่า แล้วก็สุดท้ายเลยค่ะ ดูแลตัวเองยังไงก็ต้องเริ่มจากภายในสู่ภายนอกนะคะ